ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีบุรีรัมย์ค่ะทุกคนสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะคะ ก็เราก็จะขึ้นรถไปลงกันที่อุบลราชธานีนะคะ
ขึ้นรถไฟนะคะไปลง
ขึ้นรถไฟค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลยนะคะทุกคนไปกันเลย
ตรงนี้นะคะก็ข้างๆสถานีนะคะ ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นยืนกินนะคะ
สามารถแวะกันได้เลยนะคะ ก็
ใช่ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะก็จะแบบรู้สึก
ลูกชิ้นยืน
ทุกอย่างก็คือแบบเงียบๆไปหมดเลย
เงียบๆมันไม่ค่อยแบบสะดวกเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าซื้อปุ๊บแบบก็ยืนกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรายืนกินมันแบบว่าอาจจะแบบมีเชื้อมีโควิดอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
นะคะ ได้ฟิล ใช่ใช่มีเชื้อมีเชื้อ
Welcome to บุรีรัมย์ตรงนั้น เขานี่คือแบบต้องตากแดดขาย
เดี๋ยวนะ
รอตอ
ผู้ใหญ่บ้าน
นี่ไง
อันนี้คือ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเราถึงถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะโดยมารถไฟค่ะทุกคน แต่ว่าเมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราแบบกำลังหาที่พักอยู่เราก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งวันถัดมาเราก็มาพักกันที่เอ่อโรงแรมผาแดงนะคะทุกคนซึ่งแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นนักเดินทางนะคะสามารถมาพักที่นี่ได้เพราะว่าเขามีอาหารเช้าแล้วก็
ใช่ค่ะ
แบบบริแบบบริการในห้องก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
พวกเราจะไปไหนนะคะทุกคนรอติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็บอกไม่ได้เนาะว่าจะไปไหนบ้างเพราะว่าแบบ
ใช่ค่ะ
ทั้งอากาศทั้งอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองซึ่ง ถือว่าเป็นจุดแบบ แลนด์มาร์คของเอ่อจังหวัดอุบลเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันเลยค่ะ
โอ้โหอลังการ และนี่นะคะก็คือเทียนพรรษาจำลองค่ะ ซึ่งอยู่ใจกลางของทุ่งศรีเมืองเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขา เป็นแบบสถานที่แห่เทียน สง่างามมากค่ะ และทางฝั่งด้านนู้นนะคะ
ฝนเริ่มตกแล้ว
ก็จะมีอนุสาวรีย์ เจ้าคำผงค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่พอสมควร อืม ร้อน ร้อนอยู่นะคะ ตอนเย็นน่าจะแบบ น่าจะครื้นเครงเนาะเปิ้ลเนาะ
ใช่ ร้อนมาก
อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ เนี่ยบอกตัวเองค่ะ ใส่ก่อนนะคะทุกคน พกเจลตลอดเวลาค่ะ
<laughs>
ล้างจนมือลอกมือด้านกันเลยทีเดียว
ถึงแบบจะโควิด แต่ว่าเราก็ควรที่จะ save ตัวเองให้มากที่สุดนะคะ
เออ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ save เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นตอนไหนอ่ะเออหมั่นมาหมั่นล้างมืออะไรอย่างเงี้ยแบบตลอด
เหมือนบอกตัวเองใช่ไหม บอกตัวเอง
ใช่บอกตัวเองค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้ติดยังคะ
ไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปก็คือ
ไปพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของจังหวัดอุบลค่ะทุกคน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานของเราใช่
ทางอีสานของเรา
โอเค ไปกันเลยไปดูกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปเอ่อพิพิธภัณฑ์นะคะ เพื่อไปดูสถานที่แห่งแรก พิพิธภัณฑ์แห่งแรกทางภาคอีสานกันเลยนะคะทุกคนไปเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์อะไรคะ
พิพิธภัณฑ์แห่งเออสสถานแห่งชาติจังหวัดอุบลค่ะ
โอเค
ไปเลยค่ะ
อ่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็แวะดื่มน้ำมะพร้าวเย็นๆก่อนที่จะไปพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ตอนนี้พวกเราก็มาถึง
ด้านหลังเราก็นั่นเองนะคะก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ เอ้ย อะไรนะ พิพิธภัณฑ์
สถานแห่งชาติ
สถานแห่งชาติค่ะทุกคนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเขาก็จะมีกฎเกณฑ์นะคะ เขาเปิดทุกวันพุธจนถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็ค่าเข้าชมก็ ยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราไปกันเลย
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ทางเข้าก็ดูดี ก็ทางเข้า <laughs> จะมีอะไรให้เราชมให้เราตื่นเต้นกันไหมเออ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเรามาอุบลครั้งแรกเลยเราไม่เคยมาเลย ร้อนไหมคุณเปิ้ล ตอนนี้ก็ร้อนเพราะว่ามาเกือบเกือบเที่ยง
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย